ครับสำหรับเมนูที่ 5 นี้นะครับก็จะเป็นเมนูรายละเอียดข้อมูลบริษัทนะครับ ตรงนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูประวัติของบริษัทนะครับว่าบริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยนะครับ เป็นบริษัทในเครือบริษัทเอเชียนไฟโตซิลิคอนมหาชนนะครับแล้วก็บริษัทเอเชียนไฟโตซิลิคอนมหาชนเนี่ยนะครับก็จะมีบริษัทลูกเนี่ยนะครับอยู่ 3 บริษัทด้วยกันนะครับรวมถึง 1 ศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยด้วยนะครับก็จะประกอบไปด้วยบริษัทเอเชียนนูตาซิลิคอนเซ็นเตอร์นะครับบริษัทกรีนโกจำกัดนะครับซึ่ง 2 บริษัทเนี่ยนะครับเป็นบริษัทเป็นโรงงานผลิตสินค้านะครับอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับส่วนบริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายนะครับในช่องทางการตลาดเครือข่ายในเมืองไทย นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับบริษัทเอเชียนไฟโตซิลิคอนมหาชนหรือว่าแอปโก้เนี่ยนะครับ ยังจัดจำหน่ายนะผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกจาก 2 โรงงานเนี่ยนะครับ จำหน่ายปัจจุบันนะครับ ส่งออกต่างประเทศถึง 27 ประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่น อเมริกา เยอรมันนะออสเตรเลียนะครับเห็นไหมครับว่าจะเห็นว่าการที่เราจะนำเข้า สินค้าเนี่ยนะครับไปจำหน่ายที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรืออเมริกาเนี่ยอย่างน้อยๆต้องผ่านอย.ของญี่ปุ่นหรืออเมริกาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้เลยนะครับในส่วนของสินค้าเอเชียไลฟ์เรานะครับเราก็ยังมีศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยนะครับเป็นของ บริษัทเอเชียนไฟโตซิลิคอนมหาชนด้วยนะครับจะเห็นว่าสินค้าเนี่ยนะครับผ่านงานวิจัยนะผ่านงานวิจัยของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยโดยเฉพาะในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนะครับ สำหรับบอร์ดบริหารของ แอปโก้ หรือ Asian Phytoceutical มหาชนเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 4 ท่านด้วยกันนะครับเช่นท่านคุณหญิงจำนงศรีหานเจนลักษณ์เนี่ยนะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานกรรมการโรงพยาบาลจักษุรัตนินอยู่นะซึ่งเป็นโรงพยาบาล ที่นะครับมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับเห็นนะครับคุณชินการสมรภาครับท่านก็ยังเป็นกรรมการบริหารบริษัทสมาพันธ์เทรดดิ้งนะครับ คุณชิงชัย หานเจนลักษณ์ครับท่านยังเป็นกรรมการบริหารบริษัทล็อกเล่มหาชนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิยจิตตานะครับนอกจากท่านเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์แล้วนะท่านยังเป็นกรรมการผู้จัดการนะของแอปโก้ด้วยนะครับ ส่วนคณะผู้บริหารบริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 4 ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็คือศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิยจิตตานะครับซึ่งท่านก็เป็น ประธานบริษัทเลยนะครับท่านที่2นะคุณออนพิมลประเสริฐวิทย์ท่านก็เป็นผอ.นะฝ่ายบริหารหรือผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับท่านที่3ครับคุณนเรศล้วนไพลินนะท่านก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับแล้วก็ท่านที่4เนี่ยนะครับคุณกำมนาถบุญราศีนะท่านก็จะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายบริหารนะครับ ครับสำหรับศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ได้ร่วมกันวิจัยและพัฒนาตรงนี้มาถึง 14 ท่านเลยนะครับจาก หลากหลายนะสถาบันการศึกษานะครับตรงนี้เราก็สามารถที่เข้าไปดูรายละเอียดนะแล้วก็ดูประวัติความเป็นมานะครับดูว่าทำไมเราต้อง AsianLifeOnline นะก็จะมีลิงก์เมนูนะครับเราก็สามารถที่คลิกเข้าไปดูได้รวมถึงแผนที่ของบริษัท Asian Life นะเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ยังมีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะครับว่าจะเป็นคลิปวิดีโอในกลุ่มของ แอปโก้หรือว่า Asian Phytochemical มหาชนนะฮะคลิปวิดีโอเกี่ยวกับศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยนะคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบรรยายระบบนะซึ่งผมก็มีโอกาสได้บรรยายระบบให้กับ นิสิตนักศึกษานะครับอยู่ช่วงหนึ่งก็ได้บันทึกภาพไว้ก็ยังไงก็สามารถที่เข้าไปดูได้นะครับ